ครับ สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮง พาม่วนครับผม มาอีกแล้วพี่น้องมาค่ำๆแลงๆเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ มหาเฮงพาม่วน รายงานตัวครับผมเนาะก็มีแนวทาง ลาวพัฒนามาฝากครับผมเนาะสำหรับวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นตัวใด เนาะมาติดตามรับชมรับฟังมาค่ำเลยเด้อพี่น้องเนาะ มาค่ำๆเนี่ย ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเป็นแนวทาง มากระจัดขัดกระพานเนาะ ก็ ลาวพัฒนาจะพยายามลง ให้เนาะจันทร์พุธศุกร์ครับผมแอดมินมาค่ำก็เลย แนวทางก็มาค่ำพร้อมเนาะแต่ละผู้ใดที่อยู่ ใน ไลน์กลุ่มก็สิได้ไวอยู่พี่น้องเนาะ เอากับบ่แน่บ่นอนนะตัวเลขทุกตัวเนาะพี่น้องเด้อแต่มื้อนี้เอามาฝากเลย เนาะ สี่เสี้ยนสี่อาจารย์สี่สำนักครับผมเนาะวันนี้ เนาะก็สิมาลงให้ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ เนาะได้มา สี่อาจารย์เนาะก็มี วิ่งขาดปัดครับผมเนาะวิ่งขาดปัดครับผมเลขวิ่งยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากวิ่งก็คือวิ่งได้เลย เนาะจับคู่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเพราะเลขเพิ่นจะมี4คู่5คู่เท่านั้น เนาะแล้วก็ ลาวของฝากเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวของแอดมินครับผมลาวของฝากก็4คู่5คู่ มักของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเนาะแล้วก็ ของหลวงพี่แขกครับผมก็4คู่ครับผมเนาะเอามื้อนี้ พิจารณาเบิ่งเอามีตัว ตรงกันหลายหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็คัดสรรเบิ่งเอาเนาะแล้วก็ที่สำคัญปู578ครับผมเนาะ ก็ส่งมาให้ทางช่องคือกันเนาะ ก็สิมาเบิ่งนำกันครับผมเนาะมาติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะคันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะอาจจะลงให้ ช่องไม้แห่งภาพวันเนาะวันนี้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาติดตามรับชมมีชีวิตตัวใดแน่ครับผมมาสำหรับ เสี้ยนแรกครับผมเนาะ อาจารย์ท่านแรกที่เพิ่นให้มาวันนี้เนาะวิ่งห้า วิ่งหาครับผมเนาะวิ่งหาวิ่งเก้า เนาะ ผู้ใดมักวิ่งมักชอบหาก็วิ่งหาได้ผู้ใดมักเก้าก็วิ่งได้พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ตัดมาให้ ชุดหน่อย ชุดหน่อยตัวแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่ทันหลุดได้เพียงเด้อแต่มันก็สิมีสองตัวเนาะก็วิ่งผู้ใดมักก็มีคนมักวิ่งอยู่ เนาะแต่ว่าเพิ่นก็จับคู่มาให้จังซี่แหละ59เนาะพี่น้องเนาะ85 35 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 18 19 ครับผมเนาะ แต่เพิ่นก็เน้นให้มาก็คือ 59 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดวิ่งลาวขาดปั้ดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เพิ่นเน้นให้มาว่าเน้นๆ เลยตัวนี้เนาะ เอา มื้อนี้อาจจะมาเนาะ เน้นๆ เลยตัวนี้ เพิ่นจะเน้นให้ทุกงวดละพี่น้องเนาะ งวดใดก็ได้ แต่ว่าบางที่บางครั้งบางคราวก็ออกตัวบ่เน้นก็มีเนาะ บางงวดก็ออกตัวกลับจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้เนาะ สำหรับแนวทางวิ่งลาวขาดปั้ดเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีห้าหางแล้วเนาะ ฝากไว้ครับผมเนาะ 59 85 35 18 19 เนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน มีประมาณแค่นี้นะพี่น้องเนาะ เอาอันดับต่อไป ท่านต่อไปครับผม เป็นลาวของฝากพี่น้อง ลาวของฝากครับเนาะ ลาวของฝาก เอาพี่น้องเนาะ ลาวของฝาก เป็นแนวทางของทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางของทางช่องครับผมเนาะ ที่ได้หาตัวเลขเด็ดๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อให้พิจารณาเบิ่งอีกช่องทางหนึ่งเนาะ ลาวของฝากส่วนตัวแอดมินก็ได้มา 69 89 เนาะ แล้วก็ 68 38 19 เนาะ เอา อันนี้เป็นของฝากจากแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็สิว่าตรงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาตรงกันอยู่ที่ 19 ครับเนาะ มาตรงกันอยู่ที่ 19 เนาะ เพิ่นให้มาสิ แอดมินก็ได้มาสิ มาตรงกันอยู่ 19 เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ เอา อาจารย์ต่อไปครับ เอา วันนี้มีสี่อาจารย์ที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอา ต่อไปเป็นปู่ 578 ครับผมเนาะ เป็นปู่ 578 เด้อพี่น้องเด้อ จะหลายตัวหน่อยสำหรับปู่ 578 เนาะ วังวันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าเข้าตรงๆ เลยพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ส่งให้ทางช่อง สำหรับปู่ 578 ครับเนาะ เพิ่นส่งมาก็จั่งสิลงเด้อพี่น้องเนาะ เนาะ ถ้าปู่ส่งให้ก็ถึงจะลง ถ้าปู่ไม่ส่งให้ก็จะไม่ได้ลงเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ อันนี้เนาะ แต่ที่แน่ลาวของฝากกับลาวขาดปั้ดนี่มีแน่นอนอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับปู่ 578 มื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ วิ่งบนล่าง 9 กับ 1 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง 9 กับ 1 ปู่ให้มา 9119 ตรงกันอยู่พี่น้อง 9119 เนาะ ตรง 1991 แล้วก็ 92 11 77 ถ้าเป่ามาเนาะ ถ้าเป่ามาก็คือ 1177 แล้วก็ 4499 ถ้าเป่าเนาะ รูดเป่าก็ได้ ก็คือมี 11 77 44 99 88 นะพี่น้องเนาะ เป่าแสดงว่าสิมาแฮงอยู่ เพราะว่ามีแต่ตัวเป่าเนาะ แล้วก็มีแค่ 29 92 92 29 19 91 19 เนาะ แล้วก็ 21 อย่าสับสนพี่น้องเนาะ ถ้าเป่ามาก็คือ 11 44 77 88 99 เนาะ แล้วก็ถ้า 1 มาก็คือ 1991 ถ้า 2 มาก็ 2992 เพราะว่าปู่ให้วิ่ง 9 ก็วิ่ง 1 เนาะ มีตัวนี้แบกแนวมากก็คือ 21 ครับผม เอา ตัวนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาปู่ 578 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเอาครับผม แคปไว้ แคปไว้ จดบันทึกไว้เนาะ ผู้ใดที่เพิ่นสิให้เขาแน่เนาะ เอาย้ำอีกครั้งสำหรับแนวทางลาวปู่ 578 เนาะ ถ้าปู่ส่งให้ก็จะลงให้ ถ้าปู่ไม่ได้ส่งให้ก็จะไม่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ของอาจารย์แขกพี่น้องเนาะ อาจารย์แขกเนาะ หลวงพี่แขกนะครับผมเนาะ เพิ่นส่งมาให้อยู่เนาะ ก็มีอีกสองช่องหนึ่งเพิ่นลงให้เจ็บ เพิ่นลงให้อยู่เนาะ วิ่งบนล่าง 3 กับ 5 วิ่งบนล่าง 3 กับ 5 ก็มี 35 29 30 65 ตัวเครื่องหมายถูกก็แสดงว่าเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เน้น 35 แล้วก็ 29 เนาะ ถ้ามาด้วยกันก็คือ 35 สังเกตว่าพี่น้องเนาะ ถ้ามาด้วยกันก็คือจะ 35 ตัวเน้นๆนี่แหละ 35 เนาะ สำหรับแนวทางอาจารย์แขกกะมีประมาณแค่นี้ครับผม ตัวนี้ 1000% ว่าซั่นน่ะ มีแน่นอนเนาะ เอาเลขวิ่ง อาจารย์เพิ่นกะส่วนมากก็ยังไม่หลุดเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจับคู่กะสิมีหลุดบ้าง เป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ เอาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ เอา แคปหน้าจอหรือยังพี่น้อง แคปหน้าจอหรือยังก็จะมามวลให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้ จับคู่ให้ แคปหน้าจออันนี้สองเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ 578 ก็จะตรงกันอยู่ที่ 92 29 29 ตรงกัน 29 ตรงกันเนาะ สำหรับหลวงพี่แขกกับปู่ 578 เนาะ แล้วก็จะมีของทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ของทางช่องกับลาวขาดปั้ดเนาะ ลาวของฝากกับลาวขาดปั้ด เอาแคปหน้าจอ ตรงกันที่ 19 ถือว่าตรงกันอยู่พี่น้องเนาะ 19 ก็ไป 19 ก็ไปตรงกับของปู่ 578 ด้วยเนาะ 19 ก็มาตรงกับของปู่ 578 ด้วยว่าสิงบหน่อยก็อย่าพลาดเนาะ 19 ตรงกันอยู่พี่น้อง 19 19 เอาละครับแล้วพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้ มาค่ำแต่ว่ากะลงให้คือเก่าเนาะพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีหมานนำกันครับผม